ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวเกม Speed Man ส่วนใครที่สนใจตัวเกมนี้หรือว่าแอปนี้เพื่อนๆสามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดอยู่ ส่วนสำหรับวิธีการหาตัวเหรียญนะครับ ก็จะมาทำการบอกเพื่อนๆเช่นกัน ว่าสามารถรับได้หรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนให้เชิญนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาบอกเพื่อนเช่นกันนะครับ ว่าเราสามารถรับได้หรือเปล่าสำหรับการหาเหรียญที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็จะบอกเพื่อนเลยนะครับ ก็คือจะเป็นกระปุกออมสินนะครับ ตัวนี้เรารวบรวมเหรียญยังไงก็ได้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมได้ไป 19,000 เหรียญก็คือ 19 บาทนะครับ จากกระปุกออมสินหมูตัวนี้นะครับ เช็คอินประมาณ 3-4 วันนะครับ เราก็ได้เป็นหมื่นเหรียญแล้วทุกคน เราทำการเช็คอินนะครับ เราก็สามารถได้รับเหรียญแล้วนะครับสำหรับตัวภารกิจตัวนี้ก็คือ เราจะต้องหาเหรียญจากตัวงานนะครับทำให้ครบนะครับ4ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้รับอยู่ที่ 6,400 เหรียญนะครับ ต่อวันสำหรับเหรียญพวกนี้ แล้วก็ในการเล่นนะครับ จะเป็นการเปิดหีบสมบัตินะครับ ก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ ต่อการเปิด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ บางครั้งเราอาจจะได้ แล้วก็บางครั้งอาจจะไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการทำลายรถถังแบบ Active นะครับ ก็คือเราจะต้องนะครับทำการนะครับ รับตัวจิ๊กซอว์หัวใจนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือวันละ 100 หัวใจหรือว่าหัวร้อย100 จิ๊กซอว์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะ request ตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเป็นภารกิจเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นภารกิจเหมือนกันทั้งหมดเลย ก็คือจะเป็นการรวบรวมหัวใจนะครับ ให้ครบ 100 ชิ้นต่อวันนะครับ น่าจะได้รับเกือบแสนเหรียญทุกคน ถ้าเราเช็คอินครบประมาณ 15 วัน 16 วันนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เราก็กดคลิกเข้ามาเลย ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเพชรที่เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องทำการหาเพชรนะครับ เพื่อนำมาอัปเกรดนะครับ การวิ่งหรือว่าการเดินของเราให้ครบเลเวล 50 นะครับ หรือว่าจะเป็น max เลยทุกคน เราก็จะสามารถนำไปแลกเหรียญได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องการอัญมณีอยู่ที่ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ เราถึงจะสามารถถอนได้อยู่ที่ ประมาณ 20,000 เหรียญนะครับ นี่ใช้อัญมณีอยู่ที่ 10,000 แล้วก็เราจะถอนได้อยู่ที่ 20,000 เพชรนะครับ เอ้ยไม่ใช่ 20,000 เหรียญทุกคนนี่ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจ ที่ผมทำการเล่นไปนะครับสำหรับภารกิจตัวนี้ เราสามารถทำได้ทุกวันเลยสำหรับภารกิจตัวนี้ ก็คือจะเป็นการเร่งความเร็วแบบ Active นะครับ เราสามารถ หาตัวจิ๊กซอว์หรือว่าหัวใจที่ผมได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ เราสามารถหาไปได้เลยนะครับ เราก็สามารถกดเพื่อรับได้เรื่อยๆให้ครบ 15 แต่ว่าจะมีภารกิจเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจเช่นกันนะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวนี้ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการถอนเงินของผมนะครับ ก็คือ 270 บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอนเงินออกเลยดีกว่านะ กดถอนออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดถอนเลย กดยืนยันนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็รอแค่เงินเข้าจะเข้าภายใน 1 นาทีถึง 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของผมนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็ทำรายได้มาประมาณ 340 บาทแล้วทุกคนนี่แอปนี้นะครับถือว่าหาเงินได้จริงแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่ชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็ฝากเพื่อนทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะ สวัสดีครับ